โอเค ภาพขึ้นยังเอ่ยทุกคน รอหนึ่งรอหนึ่ง เออยังไม่มีคนดูเลยว่ะ โอเคเปิด live chat ไว้อยู่นะ ภาพขึ้นแล้วนะโอเค ไม่ฟังหรอก <laughs> ภาพขึ้นแล้วนะ
イナズマイレブン GO ストライカーズ2013。
เอาละครับก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Element Master Gamer Channel กับผมเปอร์นะครับผม แต่ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Striker 2013 นั่นเอง แล้วทำไม
データを選ぼう。
ไม่ Monitor Capture โอเค เนี่ยอย่าลืมทำตามนี้นะ แป๊บนึงนะโอ้ขอเลื่อนขึ้นโอเคอย่าลืมทำตามนี้ครับผม Like Share and Subscribe นะครับตอนนี้ ไลฟ์อยู่ <laughs> ไม่มีใครดูเลย อนาถมาก อยากเปิด นะแต่เปิดไม่เป็นบอกเปิดตรงไหนอะ อันนี้ เอาจริงดีเน็ตหลุดเหรอ เสียงกระตุกนิดนึงนะครับเกม อ้าวอะไรเนี่ย เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับดอลฟินผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับในตอนนี้ อ่ะก็ใช้ได้นี่หว่า50นะ50อุ้ย50ปรับให้เหมือนเดิมทุกอย่าง50อินาซุมะ เซฟ มันหนึ่งอะผมตั้งค่าหนึ่ง ฮะ อีกอ๋อ โอเค ได้ โอเค มา โอเค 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 อ้าว เวรกรรมนะครับท่านผู้ชมคราวนี้ เครื่องกระผม มีปัญหาอีกแล้วอ๋อ ไม่ใช่มีปัญหาหรอก ไม่มีใครแชทเลยอะ ก็ตรงนี้ ขออนุญาตดาว เล็บซ้ายไลท์ขวา โอเค โอเค save save โอเคมาเหมือนเดิมละเดี๋ยวเราเล่น save ใหม่เลยอ่ะอันนี้ผมเล่นจบแล้วไง เล่นจบแล้ว ทัวร์ก่อนไหมหรือไม่ต้องทัวร์ไม่ต้องทัวร์หรอก ไปเลยไปเลยเล่นยาวๆครับวันนี้เล่นยาวๆ ไม่มีใครเล่นไม่มีใครแชทเลยว่ะ ไม่มีใครแชทเลย อย่างนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังแล้วกัน เฮ้ย โอเค เน็ตไม่ค่อยดีครับ ผมมาปรับภาพก่อน ปรับไม่ได้แล้วว่ะ อ๋อโอเค ก็ตั้งชื่อเลยครับ ชื่ออะไรดี เขียนไม่เป็นบอกภาษาญี่ปุ่น ผมลองเปิด Google Translate แล้วแหละ ตอนนี้ผมใช้จอยนะครับ Translate เอ้ย พิมพ์ผิด Translate เอา อังกฤษเป็นญี่ปุ่น เปอร์ แปล ชื่ออ่านว่า
あたり。
อาตาริ เอา F A Y F เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย E Y ดิ มีไหมมีไหมมีไหมมีชื่อนี้ไหมมีชื่อนี้ไหม มีไหม ผมดูเกิน <laughs> โอ้ยอนาถว่ะ โอเค ตัว I ครับ เหมือนตัว I นะ ผมคุกคีอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบอุ้ยมีว่ะ เป็นเวลาเกือบ20นาทีในการตั้งชื่อ <laughs> 20นาทีเลยเหรอวะ โอเค คนไหนดีเอ่ย ไอ้พวกนี้เป็นตัวจาก The Movie ใช่ไหมไอ้นี่ก็ตัวจาก The Movie ไอ้เนี่ย กับไอ้เนี่ยตัวจาก The Movie ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้ใช่ตัวจาก The Movie ไหมแต่ผมเห็นแม่งทุกที่เลย ภาคโกคนสโตนก็มีไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ ไอ้นี่ อันนี้ก็โกเอนจิไอ้นี่ก็โกเอนจิ What the เอาสักคนน่ะ โอ้แม่งมีเวต้าสองหน้าว่ะ ไม่เอาไม่เอาหนึ่งเดียวในใจเรา ทำ ถาม ภาพขึ้นไหมอีกแล้ว ขึ้นนะขึ้นนะ เลือกอย่างนี้แล้วมั้ง ดูย้อนหลังเอาก็ได้นะครับเราไม่ว่ากัน เป็นแล้วเว้ยเล่นเป็นแล้วเว้ย เล่นจบมาแล้วรอบนึงชนะแกวนะเอนโด
遊びたいモードを選ぼう。
แล้วทัวร์นาเมนต์มันอันนี้ใช่ไหมให้เดา เดี๋ยวเราเอา save กลับไปเล่นทัวร์นาเมนต์ดีกว่าไหม
参加するチームを選ぼう。トーナメントを選ぼう。
เออทัวร์นาเมนต์จริงๆด้วย เอาเล่นแบบทีม
チームを選ぼう。
เอ๊ะเฮ้ทีมผม เป็นทีมที่สุดยอดมากครับ
トーナメントの開始だ。
โอ้โหเปิดมาเจอกับเอเรีย ไม่ใช่เอเรียไหม ไม่ใช่เอเรียไม่ใช่เอเรียเอเรียมันตัวนี้ไหมไอ้มุม ขบวนอะ ใครชนะ โอเกอร์ชนะ ปฏิโท ต้องแข่งจริงๆเหรอ ฉันจำไม่ได้แล้วนะ
さあ、
นี่คือทีมของผม
試合前の準備だ。
แล้วใครให้แกชนะ นี่คือตัวสำรอง เอ็นโด เอ็นโดเป็นตัวสำรอง สุดยอดไหมล่ะทีมของผมอ่ะ สุดยอดไหม ผมไม่รู้ว่าเอนโดมันจะมีท่าหรือเปล่าท่าเตะ เอ้ามี เราไม่สามารถที่จะใส่ท่าได้นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะมิกซิแม็กได้หรือเปล่า หนักใจเหลือเกิน ถ้ามิกซิแม็กไม่ได้ที่จะจัดทีมมาทำไมน่าจะ
試合の設定をしよう。
เราต้องสืบสานตำนาน เก่าๆ นี่เก่าแล้วเหรอวะมันด่านจากภาค2เลยนะเว้ย ภาค2สนามกลางแจ้งครับ แข่งกันที่โรงเรียนไรมง
試合開始だ。
เสียงกระตุกก็มันจะกระตุกนิดนึงนะผมก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ก็ไลฟ์อยู่เอ้ยมิกได้เว้ย โอ้ยดีใจแล้ว อย่างที่เห็นนะเสียงกระตุก ส่งสิเฮ้ย สไลด์เปิดมาสไลด์สไลด์ก่อนได้เปรียบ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 สไลด์ก่อนได้เยี่ยมชิโดแยกแยกเตะส่งให้สุรุงิสุรุงิส่งให้เฟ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 ส่งให้เทมะเทมะเทมะส่งไปให้สุรุงิสุรุงิวิ่งไปแล้วโอ้ สุรุงิส่งให้เทมะเทมะส่งให้ จำชื่อไม่ได้วะ เฟเฟรับไปเยี่ยมวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฟส่งให้ ชิโดชิโดส่งกลับให้ ใครวะ ไม่รู้ส่งให้คิริโนะ ส่งให้ อะไรวะ ไอ้นี่ส่งให้ ชินโดชินโดส่งไปให้ ซุงิซุงิส่งให้ซานักซานักทำไงซานักส่งให้ซุงิกลับ ไป เยี่ยมไป ลุยยิง มันจะใช้ท่าแย่ง สุริงิมาสุริงิเอ้ย ไม่ใช่หายท่านี่ว่ะลืม เอ้ยใช้ได้ได้ มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ฮะโชแปะปังโจ๊กเกอร์เรน อ๋อฝนตัวตลกจ้า โอ้ ตัวจากภาคแรกสู้ภาคเก่าไม่ได้วะ นี่ผมจัดทีมแบบโคโนสตอมนะแต่ผมไม่รู้วิธีการ เอาโลโก้ใหม่เพราะเนื่องจากว่าโลโก้ผมแข่งจบแล้วแต่ โลโก้ของผมยังไม่เต็มอ่ะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่มันชนะ เราจะได้โลโก้ใช่ไหม เยี่ยวมหาการตุฟ เอ้ยไม่ใช่เยี่ยวมหาการเยี่ยวมหาการอีกข้าง แควก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมีท่ายิง อิมาดะสไปเดอร์ช็อตเตอร์ เสียงน่ารักมากเลย ถ้าเวลหนึ่งใช้เวลสองรับก็พอละมั้ง บิกตอรี่ปันจี เขาไม่รู้นะมันอ่านว่าอะไร เฮ้ยกาเซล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 แย่งสิกาเซล สไปคือบริดรอ ผมไม่ค่อยชอบร่างนี้เท่าไหร่วะมันถ้าแยกมันไม่เท่อะมันไม่เหมือน Wonder Trap แต่เซลมีแต่ท่ายิง เพราะฉะนั้นสบายครับเทมะไประบุกันเทมะ Extreme Rabbit ไปแล้วไปแล้ว ถ้าเราไม่ได้ที่แกหมามากเลยนะ อะไรก็พ้นดูทู เอ้า ไอหมาเอ้ย ไลฟ์ติดใช่ไหมไม่ใช่ไม่ติดเหมือนตอนนั้นนะ โอเคติดอยู่ติด และบิต ติดอยู่ในซอกหลืบครับผมท่านผู้ชมครับ จะแข่งไว้เลยจนกว่ามันจะจบนั่นแหละฮึบเอาเว้ยเอาฟาวเฉยเลย น่าเสียดายนะน่าเสียดาย ไม่มีคนดูเลยเหรอวะ เอ้ยแป๊บนึง ไม่มีใครดูเลยจำไว้นะพวกมนุษย์ ฮึบ เออประมวลผลเออเยี่ยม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  เยี่ยม คุมดาบซามูไร ไปแล้ว มันใช้เป็นอยู่ท่าเดียวใช่ไหมสรุป ใช้เป็นละกากด้วยนะ วิธีการดูค่าความกระตุกของเกมนะครับถ้าเกิดตอนที่คุณใช้ท่า FPS มันเหลือ20กว่า ไม่30แสดงว่านั่นแหละครับ FPS คุณตอนแรกมันจะ drop เหลือประมาณ10กว่า ถ้า FPS อยู่ที่20นี่ก็คือลื่นแล้ว นะสำหรับบางเครื่องนะ ส่งไปให้ชินโดชินโดเอา ส่งทำไมเดอะมิสเอ้ย วากิโกกากิ
ザ・ミスト。
ดามิสโต เออใช่เพราะมิสซิแม็กมันไม่ใช่ท่าครับ มันเป็นของการฝึก แล้วเราใช้ทีมของเราเอง สุดยอดปะล่ะ หลักการนี้เราได้มาจาก พระอาจารย์ โอ้โหไอ้นั่นแย่งได้อย่างแน่นอน 100% โอเค ข้าจำได้นะว่าเองมีร่างอวตารทำไมเองไม่ใช้วะไทโย แล้วนี่ไม่ใช่ท่าเองอะนะ กี่นาทีแล้วจ้ากี่นาทีแล้วจ้า กับทีไลฟ์คอนโทรลรูมนิดนึง16 นาทีหัวจะไลฟ์ประมาณ สักจนจบอะ แล้วยังไงก็ได้ให้มันจบอะ หวัดดี เออ My God เออ วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วหิวข้าวอ่ะ ไปแล้วครับ